ครับสวัสดีครับวันนี้ครูแก่แชร์ YouTube สิพาพี่น้องบ้านเฮาที่ชอบในการตกปลาเขามาไปเบิ่งวิธีการตกปลา ของหนองโมงฟิชชิ่งของอาจารย์อุทิศศรีถาวร นะครับมื้อนี้สิได้ปูได้ปลาซ้ำใดสิเป็นลักษณะแบบใด เป็นการตกแบบใดแน่นะครับ ตามผมเข้าไปนะครับ สิ่งดีๆเหล่านี้ที่ผู้ชอบในการตกปลานะครับ ตามผมเข้าไปเบิ่งนะครับเด้อการตกปลาครั้งนี้จะได้ประโยชน์จังใดนะครับ ตามผมเข้ามาครับ เชิญครับเชิญ เอาช่วงนี้เขากำลังลงเบ็ดเนาะครับเนาะ ตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกามา เอาเวลา แปดนาฬิกาตามกำหนดสั่งนะครับเด้อเอาเตรียมเตรียมไว้ นะครับ เหลือเวลาไม่ถึง เท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนี้เจ็ดนาฬิกาสี่สิบกว่านาที
สามตัวแรกได้หรือพี่
อ่าสามตัวแรกอีก
ตัวละหนึ่งร้อย
ตัวละหนึ่งร้อยนะครับ ตัวละหนึ่งร้อย เอาปากปากไปทุกท่านให้มันหมานกันทุกคนใครจะเป็นคนแรกเอ่ยของวันนี้ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ ทดสอบนะครับเนาะเอาลองที่จริงแล้วก็ ขากำหนด ปลาซ้ำนี่ถ้ามีรางวัลใหญ่ๆครับเป็นหมื่นสองหมื่นเนี่ยได้เลยนะครับ มันบอกกำหนดว่าต้องเป็นปลาใหญ่แต่รางวัลเนาะครับเนาะปลาเฮามีอยู่ในสาแต่ซ้ำใด อ่าทั้งเจ้าของสาก็กำหนดว่าส่วนมากเขาปลาเขาอยู่ประมาณโลเขาก็กำหนดโลนี่แหละ นะครับสำหรับกิ๊กมันว่าไหนก็กิ๊กภาษากิ๊กของป่านี่ <laughs> กิ๊กกับทั้งพอรุ่นนั่นแบบเดียวกันบอสันนี่ นี่คนละอย่าง
คล้ายๆกันครับ
คล้ายๆกันวะ <laughs> ผู้ที่มีกิ๊กอ่า
ครับขอบคุณครับ
เอายืนอยู่นี่หน่อยเอาย้ายบ้านนะครับเนาะ นี่คือเป็นของชุมชนเป็นบ่อเป็นหนองของชุมชน นะครับ
ครับเป็นหนองของชุมชนนะครับพี่น้อง
แล้ว ได้ได้มาอย่างใดครับ
หนองสาธารณะหนองโมงตัวนี้เป็นหนองสาธารณะของหมู่บ้าน นะครับ ซึ่งโดยจากกรมทรัพย์สาธารณะเพิ่นให้ประโยชน์กับหมู่บ้านมีโฉนดมีนสามเรียบร้อยนะครับ พอดีปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะครับก็เลยได้ขอขุดลอกแต่ก่อนมันตื้นเขินนะครับ ได้ขอขุดลอกหนองโมงในเนื้อที่แปดไร่กับหนึ่งงานนะครับที่พี่น้องเฮาได้อยู่อยู่เสมอนี่ล่ะนะครับ ที่นี่หลังจากขุดแล้วมาจากปีนั้นก็ได้เริ่มการปล่อยป่ามาเรื่อยๆนะครับปล่อยป่ามาอยู่บ่เศร้าแทบทุกปี ปีละหมื่นโตสองหมื่นโตพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่ามันสิยั่งบ่ยั่งนะครับเพราะว่าแนวปล่อยแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ บ่ได้มา เอ่อเกียมันเนาะบ่มีเงียไม่หยังมันเกียปล่อยธรรมชาติเลยนะครับ
ครับ มันก็หากินโดยธรรมชาติของมันนะครับเนาะ
แม่นมันหากินธรรมชาตินะครับก็ดีใจนะครับเหตุและผลเป็นอย่างคือจังได้มีพี่น้องเฮาได้มาตกปลา
ครับผม
อยู่ที่หนองโมงเฮามื้อนี้นะครับก็เนื่องจากว่า พี่น้องคณะกรรมการหมู่บ้านหรือว่าพี่น้องชุมชนในเขตหมู่สิบห้ารอบเมืองนี่ล่ะ
ครับ
นะครับก็ได้ปรึกษาหารือกันว่า เอ่อเฮ็ดจังได๋เฮาจังสิมีเงินมาซอยเหลือพี่น้องสังคมเกี่ยวแก่กับ หมู่บ้านหมู่สิบห้าเฮานี่นะครับเนื่องจากว่าศาลาประชาคมมันก็ เอ่อบ่พอเพียงที่จะ ต้อนรับพี่น้องเวลาแขกไปไทมานะครับก็เลยปรึกษากับท่านอาจารย์อาทิตย์ นะครับอาจารย์อาทิตย์นี่ก็เป็นลูกบ้านหมู่สิบห้ารอบเมืองนี่ล่ะนะครับเป็นอยู่ในหมู่สิบห้ารอบเมืองเฮานี่เอง นะครับก็เลยปรึกษาเพิ่น เพิ่นเลยว่าเอาจังซี่ซะผู้ใหญ่บ้านผมสิซอยว่าซั่น อ่าสิซอยพัฒนา บ้านเมืองสิซอยพัฒนาในศาลาเฮานี่ล่ะนะครับ
ครับผม
ก็เลยได้ อ่าตกลงให้อาจารย์เพิ่นดำเนินการ เอ่อปล่อยป่าซะอาจารย์ว่าซั่นดอกอาจารย์เฮ็ดจังได๋ก็แล้วแต่อาจารย์เด้อว่าแต่ความทำความสะอาดให้แน่ นะครับหลอกน้องมองเฮานี่ เพิ่นก็เลยมีความคิด ได้พาพี่พาน้องมาจัดกิจกรรมตกปลามื้อนี้นะครับเอ่อแล้วก็บ่แม่นมื้อนี้นะครับในระยะเวลาประมาณสี่ปี ถึงห้าปี
ครับผม
นะครับในสี่ปีถึงห้าปีนี้พี่น้องเฮาก็สิได้เที่ยวมาเล่นน้องมองอยู่เสียตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็แสดงความดีใจกับพี่น้องเฮา ได้มาเยี่ยมมายามทางหมู่สิบห้ารอบเมืองนำนะครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน ปีห้าหกนะครับปีห้าหก ตกกลับมาฮอดปีนี้ก็ประมาณห้าปีเศษๆนะครับห้าปีเศษๆย่างพี่น้องอีกบ่โดนปีนะครับย่างประมาณอีก
ครับ ครับผม
สามสี่ ปี
เกษียณ
ครับก็เกษียณนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้พี่น้องเฮาเบิ่งซอยกันดูแลทำความสะอาดซอยกัน มามื้อนี้ก็ให้พี่น้องได้มั่นหมานสุขุสุขคนเด้อ
ครับ
ได้ปลาผู้ละ ร้อยโลสองร้อยโลพุ่นละแต่ละคนก็ได้กลับสู่บ้าน
ครับ
นะครับผมตัวแทนตัวแทนพี่น้องหมู่สิบห้ากะขอขอบคุณอาจารย์อาทิตย์ขอขอบคุณอาจารย์อภิชาติและก็พี่น้องสุขุสุขคนนะครับผู้ที่มาตึกปลามื้อนี้ขอบคุณครับ
ครับผมนั่นคือ ฟังจากพยาบาลเพิ่นนะครับเนาะหูจักที่ไปที่มานะครับ จากที่พยาบาลบอกเมื่อกี้นะครับเนาะก็จะเห็นว่าปลากับปล่อยมาจากธรรมชาติแต่นานแล้วนะครับเนาะ
แม่นหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วก็บ่เคยเอาขึ้นกินจักเทื่อ
บ่
ครับกับปัญหากินโดยธรรมชาติอยู่นี่ล่ะปลาที่พยาบาลบาอาจจะอยู่ในตรงนี้นะครับเนาะก็ได้นะครับในละอ่าในหลายๆกิโล นะครับขอพี่น้องให้บ้านๆกันแล้วกัน นะครับเนาะนี่คือที่ไปที่มาของ การการไม่มีสาปลาคดีนะครับจากการที่ไปที่มาจุดประสงค์คือเป็นสารศาลา และอีกอย่างหนึ่งผมถามอาจารย์อุทิศเพิ่นอย่างหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นที่ปรับปรุงตรงนี้ล่ะเนาะพยาบาลเนาะ
แม่น
เพิ่นจะเป็นสถานที่ออกกำลังกายว่าซั่นว่าปลูกต้นไม้
แม่นครับ แม่น
แล้วสิ่งที่พยาบาลว่าเมื่อกี้นี่นะครับแล้วก็อันดับแรกก็คือเพิ่นบอกอยากให้เบิ่งสิ่งแวดล้อมใส่กัน นะครับมาทำความสะอาดดูสิ่งแวดล้อมหมู่เฮามาตกปลาน้ำกันกะขอเอาเจตนารมณ์ของพยาบาลฝากไปยัง พวกเฮาทุกๆท่านนะครับเนาะดูแล อย่าให้พยาบาลเป็นได้เป็นห่วงกันเมื่อกี้นะครับเนาะอาจารย์อุทิศที่เป็นตัว หลักที่สำคัญที่ได้นโยบายจากพยาบาลหรือ ชุมชนเมื่อกี้นะครับก็อาจารย์อุทิศก็ต้องดำเนินการเราเนี่ยแล้วก็ซอยกันพี่น้องบ้านเฮามานํกัน เราสิอยู่นำกันทั้งสี่ปีห้าปี ถ้าเฮ็ดดีเฮ็ดงามน้องยาบ้านเนาะ
ต่ออีก
การติดต่อไปอีกได้นะครับ <laughs> นะครับก็สนับสนุนจากพยาบาลกันแล้วกัน
ครับ
ทางคณะกรรมการโดยเฉพาะท่านอุทิศก็ขอบคุณพยาบาลมีอย่างสูงนะครับเนาะที่ไว้วางใจ เขาจะพยายามทำดีที่สุดแล้วก็ให้เกิดผลประโยชน์กับชุมชนให้มากที่สุด นะครับเนาะความตั้งใจว่าสิเป็นสถานที่ออกกำลังกาย
ครับ
เป็นมีลูกมีหลานเขามาเรียนน้ำมีสถานที่ตรงนี้นะครับก็ อาจจะมีลาดยางลาดปูนอย่างต่างๆนะครับนี่คือความหวังนะครับเนาะขอบคุณที่บ้านหลายๆครับผม
ครับครับ
ครับผมครับอ่ะพี่น้องมั่นบานกันแล้วกันนะครับเด้อ เอามาเบิ่งทีมงานรุ่นนะครับบาทพี่น้องเอาทีมงานหยังก่อนนี่
ซุปเปอร์แม็ก
อ่าซูเปอร์แม็กเนาะ
ครับผม
โอ้เห็นกัน อ่าตอนว่างหันมาได้รางวัลมาจากรางวัลก่อนเมื่อกี้นี่
ได้มาเจ้าสองบ่ครับ
เอาได้สองแล้วเนาะโอ้ทีมงานสองท่านซูเปอร์แม็กคือกันเนาะ
ครับ
เอามาลุ้นมาลุ้นให้มันมัน เอาข่าวรางวัลใหญ่ยังเพิ่นยัง
ยังครับ
ยังไม่เขาเนาะ รางวัลหน่อยเอามาเพียบเลยเมื่อกี้นี่นะครับนี่อ่านกันมาเอารุ่นน้ำเพิ่นบันนะครับรุ่น เอาบางทีมงานเพิ่นป่าเพิ่นเนาะเพิ่นหมานบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งป่ารุ่นป่าเพิ่นเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นหมานโอ้หมองครับเบิ่งเบิ่งป่าเพิ่น โอ้นี่ตัวนึงนี่ทีมงานนึงโอ้หมานอยู่ตัวเนาะ โอ้เป็นโลอยู่ดิเนาะปลาตัวอย่างตัวขาวๆนั่น
ใช่ครับ
อืม
ยี่สกครับ
ปลายี่สุกเนาะโอ้ปลานี้อันนี้อันนี้อันนึงมันว่าอันนั้นเด้ ฮะ โอ้อันเดียวกันเนาะครับเนาะปลาด้วยกันโอ้หมานด้วยครับเนาะพี่น้องเนาะเอาลุ้นๆต่อกันไปครับลุ้นต่อกันไป ครับเอาขอให้มันหมานเด้อ
ครับผม
ครับผม
โอ้ยมันตัวหน่อย
อืม โอ้ ครับเบิ่งปลาเป็นปลาหยังก่อนนี่ โอ้ปลาเยซู ปลาเยซู ครับโอ้ของท่านผอ.อรุณนะครับเนาะครับโอ้ครับครับ
ขยายเด้อ ขยาย
ครับผม อ๋อรุ่นน้ำพันได้นะรุ่นสุดตัวเลย
ผู้ใดป่าบนมีอยู่กระช่างเอาไปใส่ด้วยนี่ จะปีกระช่างลงหน้าหรือไป
ลงแล้วครับ
โอ้มาเอาลงไปลงใส่ไว้เอาแห้งไหม เอาแห้งไหม
อ๋อทีมงานนะครับทีมงานพออรุณอนันทวัน
คนหลบมุมคนหลบมุม
คนหลบมุมนะครับคนหลบมุมยังรอรอลุ้นๆอยู่ครับ อ่าลุ้นๆอยู่ครับเนาะ ครับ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 
ไปไทยถ้ามันร้อยสูกับตอฟิชชิ่ง สุดร้อยสูกับตอฟิชชิ่ง กำลังเงิน ผงผงตกอยู่
สวัสดีครับทีมงานครับต่อพี่ซิ่งครับสวัสดีครับผมต่อพี่ซิ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงก็ครับสวัสดีครับโอ้ทีมงานทีมงานเลยว่าไงต่อพี่ซิ่งวันนี้ เอาที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ยยังรอรุ่นที่หนึ่งอยู่ใช่ไหม
ครับพอครับ
เออ
โอเคเลยครับ
วันนี้ปิดร้านมาคือเก่า
บิดคือเก่าแล้วครับบ่เคยเปิดจักเที่ย้
โอ
ผู้ได้ไปก็เว้าจังซั่นนะครับ บ่เคยเปิดร้านจักเที่ย
โอเคเปิดร้านยังจะ
ถูกต้อง
ไปหาเพิ่นนะครับได้ต่อไปสิ่งอยู่ทางออกไปทางแม่วดีนะครับอยู่อำเภอโพนทอง ที่เดิมเหมือนเดิมนะครับเนาะเมื่อนี้ก็มาลุ้นๆกันอยู่นะครับ
อันไปต้องโทรบอกล่วงหน้าเด้อครับ
รอโทรบอกล่วงหน้าเนาะ
เออครับ เพราะเหยื่ออยู่มันเหยื่ออยู่ร้านมันหลายนะครับเอ่อต้องมีการสั่งจอง
อ๋อ เป็นอสมประจำทีมงาน
แม่นครับอสมครับ
โอ้เจ้าของอสมเนี่ยครับเด้อ
ครับอสมคือเก่าครับพอ
อสมเหมือนเดิมครับขอให้มันมานะครับเนาะ
ครับขอบคุณครับพอครับ
ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผม หมดเวลาแล้วในการตกปลานะครับ ผมก็มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอย่างเสร็จแล้วครับมาจากท่านครูบาอาจารย์ขโมยก็พวกมาเบิ่งการตกปลาแล้ว เอาล่าพาจากไปสักนี้ครับอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ ให้พ่อใหญ่ทีมงานครูแก่แชร์ YouTube นะครับเด้อสิ่งเหล่านี้พ่อใหญ่ครูแก่แชร์ YouTube นำมาแชร์ นะครับไว้โอกาสหน้าครับผมสวัสดีครับ